ครับแกะเรียบร้อยนะครับ ที่เสียงมันดังคักๆเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่ายังไม่ได้เขาดูลูกสูบนะว่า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 พังเปล่าแต่มาดูสปริง อ้าวสปริงขาดเฉย เนี่ย สปริงขาด สปริงน่าจะเก่ามากแล้วนะตัวนี้เพราะว่าดูดิเสื้อเกียร์เก้ามิลอะ เสื้อเกียร์เก้ามิลอะ คือ ไม่รู้ว่าใครเกิดทันบ้างเก้ามิลเวลาใส่กับ body ไอ Magpul ของ จี เอ็น พี อ่ะคือต้องปัดตรงนี้ออกเห็นไหมใครเคยเจอบ้างไม่รู้ เนี่ยนี่คือเสื้อเกียร์เก่าโคตรเก่าเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูลูกสูบนะครับลูกสูบสีชมพูที่ นี่ทำตำหนิไว้เมื่อกี้ ฟันลูกสูบ น้ำเยิ้มเลยดูดิ ลูกสูบถามว่า นี่เดี๋ยวเช็ดก่อนเช็ดคราบแป๊บ อืม ไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมาวางเดี๋ยวมาดูมันจะได้เห็นชัดๆว่า มันใช้ได้ไหมลูกสูบตัวนี้ นะครับลูกสูบตัวนี้คือถ้าปกติอะ กินฟันเรื่องปกติอ่า ก็อาจจะเป็นที่สปริงเมื่อกี้คือหรือไม่ก็อาจที่จะเป็นที่ตำแหน่งของ เฟืองเตะ กับ ลูกสูบไม่แมทกันส่วนตัวเนื้อลูกสูบก็ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับดูดิครับ ก็อยู่ดี ก็ยิงออโต้ไปเมื่อเมื่อกี้ลากไปประมาณ เยอะอยู่เหมือนกันเนาะแม็กหนึ่งแมกกาซีนไฟฟ้ากับเจ้าตัวยิงเปล่าไปอีกเลทสามสิบสี่บอลเมื่อกี้ ก็ให้ดูอะไรอีกเมื่อกี้ที่เสียงมันดังขัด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 ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวเฟือง แตกหรือเปล่า ตัวนี้ติด เฟสนะครับ นี่เฟสเฟสอยู่ข้างใน นี่นะฮะ เอามาดูเฟืองนะครับว่าฟันเฟืองพังไหม ก็ไม่มีปัญหาเฟือง สำคัญก็คือเฟืองเตะนี่แหละเอ้ยเฟืองเตะเฟือง รับมอเตอร์นี่แหละ ก็ปกตินะ ที่มันเป็นรอยเนี้ย ตอนใส่เฟืองกับมอเตอร์ครั้งแรกนี่มันไม่มันไม่ match กันเนาะ นี่ เฟืองสิบสามหนึ่งก็เนี่ยประมาณนี้ บอกเลยว่าเสื้อเกียร์ตัวนี้ โคตรเก่า บูทเก้ามิล เนี่ยประมาณนี้ลูกสูบตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ ดีไหมเนี่ยเนี่ยก็ตามสภาพเนาะก็คือไม่แตกไม่ร้าวไม่หัก ถ้าไอ้พวกที่มันพังๆมันก็ ฟันมันจะขาด นะครับฟันฟันมันจะขาดแล้วก็ มันก็จะ แตกตรงตูด ประมาณนั้นไม่มีตัวอย่างให้ดู ก็ประมาณนี้แหละครับ